ไหม เต้นสวยๆอย่างเดียว ได้อะไรไปกินบ้างเนี่ยคุณพี่ มีตุ๊กตาตัวหนึ่งแล้วก็ น้ำปลาซอสพริกนี่ อันนี้แค่ห้าใบใช่ไหมคุณพี่ ห้าใบนี่โอ้โห อะไรนะ
ห้าใบนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะมาเลยค่ะ การันตีนะคะ มีรางวัลทุกใบค่ะ
อ่า เอาเสียงปรบมือให้กับพี่แมมมอสด้วยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ครับ เหนื่อยกันหรือยังครับ อะไรนะฮะ ฮะ ยังไม่ได้เต้นเลยเหรอ ผมร้องเพลงไปยัง ยังใช่ไหมโอ้เพลงแรกผมร้องเพลงอะไรไปนะ ยังไม่ได้ร้องใช่ไหมยืนคุยอย่างเดียวอ่ะงั้นผมร้องให้เต้นแล้วกันนะเอาไหมใครอายุสามสิบบ้างขอดูมือได้ไหมครับ โอ้ทำไมทำไมอายุ สามสิบกันเยอะจังอะไรนะอ๋อสามสิบสองรอบ โอ้โหสามสิบยังแจ๋วนะคุณแม่คุณแม่หกสิบใช่ไหมหกสิบก็แจ๋วครับเชิญรับชมรับฟังครับ ใครอยากมาร่วมสนุกครับเดินเชิญด้านหน้าเวทีได้นะครับผม ฟังเพลงเสร็จเต้นเสร็จไปรุ้นรางวัลกันต่อนะจ๊ะ โอ้โห น่ารักมาก อัปปะปะปะ สุดยอด อัปปะปะปะ อัปปะปะปะสุดยอด โห มีท่าเต้นด้วยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อ่ะเฮ้ย พอทราบอายุพรรษาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังเชิญขึ้นข้างบนได้ไหมคุณพี่ยังแต่ยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวดังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองบ้านละโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียเกินห้า สิบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โทแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวยโซโล่ เราบังเดินชนกันด้วยเวทีนี้เดียวนะ อ่ะปะปะปะ สุดยอด อ่ะปะปะปะขอเสียงแดนเซอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหอ่ะปะ เหนื่อยปะเนี่ย เหนื่อยใช่ไหม สู้ๆนะ สุดยอด ขอใครจะเชื่อว่าแม่บนเรืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้า ทีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาแม่ตอนสามสิบ โทแม่แก้วสองหยิบสามสิบดูสิยังสวยอ้าวหกสิบดูสิยังสวยเจ็ดสิบดูสิยังสวยแปดสิบดูสิยังสวยเก้าสิบดูสิยังสวยอะเท่าไรก็ ยังสวย เสียงปรบมือดังๆให้แดนเซอร์ของผมด้วยครับ